ถามพี่น้องว่ากระเป๋าท่านตุ้งอย่างที่เขาว่าจริงไหม ไผ่ได้แล้วยกมือกันครับ ผมต้องไปโจมตีนโยบายไผ่เอานโยบายของปีบ้านอย่างทั้งนั้นครับพรรคเกษตรสู้มากกว่า ไม่ใช่ธรรมนัสให้เป็นโฉนดครุฑสีแดงที่เราเรียกว่า เวลานำข้าวโพดเข้ามาในช่วงข้าวโพดที่บ้านเราเยอะนัก จะกลายเป็นข้าวโพดราคาแพงอย่างนี้เอามาพี่น้อง เอามามันสำปะหลัง ข้าว น้ำได้ไหม ไม่ถ้าไม่มีไม่จำนะถ้าได้เป็นได้จะได้ เดี๋ยวยกตัวอย่างพี่น้องผมหันหลายไปทีถอย กัน ครับ เข้าใจเขา นับหนึ่งนับสามนับแปดโอ้มันรู้ต้อง พี่น้องผมจะปักลงตรงหน้านะปักหน้าบัตรนี่
เราวันนี้เราต้องมาปราศัยที่นี่และเมืองพะเยา เมืองน่าน3เขตเมืองพะเยา3เขตนะครับหมายความว่าเรานะครับมั่นใจว่าเราปักธงสีเขียวของกล้าธรรมที่เมืองน่าน
อะไรทำให้ท่านมั่นใจคะ
คือจากผลงานที่ผ่านมานะครับเวลาพี่น้องชาวเมืองน่านมีปัญหานะครับตั้งแต่ปี 2562 ตอนนั้นผมดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สะพานข้ามปากน้ำนายนะครับ สะพานปากนาย ผมก็เป็นคนริเริ่มนะครับจนเป็นรูปเป็นร่าง น้ำกินะครับผมก็เป็นคนริเริ่มจนตอนนี้ได้บริษัทก่อสร้างจะเริ่มก่อสร้างไปในนะครับเซ็นสัญญาไปในเดือนนี้ก็เริ่มก่อสร้างได้แล้ว เรียกว่าประมาณ 6,000 กว่าล้านนะครับน้ำกรหรือน้ำสาขาหลักๆนี่ครับผ่าน EA มาทั้งหมด 8 แหล่งน้ำ สิ่งสำคัญที่สุดลำน้ำนะครับน้ำน่านนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับ340 กิโล ผมจ้างไม่ใช่จ้างครับผมให้มีการออกแบบสำรวจในการขุดลอก เพื่อที่จะชะลอน้ำแต่ละช่วง โดยมอบหมายให้หน่วยงานแต่ละหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทหารช่างทหารพัฒนานะครับกรมชลประทานหรือกรมต่างๆนะครับบูรณาการนะครับขุดลอกให้มันแล้วเสร็จภายใน1 ปี ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เราสร้างให้คนเมืองน่านทางเลี่ยงเมืองไม่ให้น้ำท่วมเมืองน่านเราทำยังไง นะครับการป้องกันโดยใช้สแตนเลสในการป้องกันจากโรงพยาบาลเมืองน่านเราทำยังไงเราทำแผนระยะยาวให้คนเมืองน่านให้ลูกหลานให้อนาคตเมืองน่าน เราไม่ใช่ว่าพูดนะครับ แล้วทำเราทำมาแล้ว และเราพูดตั้งแต่วันทำก่อนทำและณเวลานี้เราสามารถที่จะสานต่องานต่อยอดได้เลยในการพัฒนาเมืองน่านด้านเรื่องบริหารจัดการน้ำที่ดินทำกินเช่นเดียวกันครับ คนเมืองน่านเนี่ยเอกสารสิทธิ์เนื่องจากมันติดเขาติดดอย เอกสารสิทธิ์ไม่มีปัญหาระหว่างพี่น้องข้าราชการกับพี่น้องคนเมืองน่านนะครับการจัดเอกสารสิทธิ์นะครับรูปแบบของสปก.ก็ดีโฉนดการเกษตรดีหรือที่เรากำลังโฉนดทำโฉนดครุฑแดงให้พี่น้องคนเมืองน่านนี่คือสิ่งที่เราทำและสานต่อ อาชีพสำคัญสำคัญภาคการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเข้ามาเมืองน่านปีละเท่าไหร่นะครับทีนี้เราจะทำการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเชิงท่องเที่ยวท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับซึ่งมันจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องคนน่านนะครับการแก้ปัญหาเรื่องตลาดนำนวัตกรรมเสริมนะครับและเพิ่มรายได้และปรับโครงสร้างหนี้พี่น้องคนเมืองน่านใหม่อันนี้คือสิ่งที่ผมจะทำอันนั้นจำเป็นอย่างยิ่งต้องเปลี่ยนเมืองน่านการเปลี่ยนเมืองน่านไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนผู้นำก่อนนะครับเปลี่ยนผู้นำก่อนผู้นำที่เป็นนักการเมืองนะครับที่พูดดีนะครับแต่ที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ทำอะไรหรือทำอะไรไม่เป็นรูปธรรมแต่สำหรับกล้าธรรมเราทำเป็นรูปธรรมเราสานต่อและต่อยอดในสิ่งที่เราทำ